สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะผู้ปกครองนะคะวันนี้มาเจอกับพี่น้ำในกิจกรรม เล่านิทานฟังนิทานวันนี้พี่น้ำมีนิทานจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาฟังนิทานเราต้องทำอะไรก่อนใครจำได้ ร้องเพลงอะไรคะ ร้องเพลงอะไร
แอนแอน เออ
โอ้ ใช่แล้วค่ะร้องเพลงแอนแอนแอนใช่ไหมอ่ะพร้อมแล้วยังใครพร้อมแล้วนั่งตัวตรง
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
แอนแอนแอนอ่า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 นนิทานด้วยกันสุขใจ
แอนแอน อ่านอ่าน อ่าน
อยากจะรู้เรื่องราวเป็นไง เกิดอะไรที่ไหนกับใคร แอนแอนแอนอ่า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 นนิทานด้วยกันสุขใจ อยากจะถามเมื่อไหร่ทำไม สนุกไหมตั้งใจฟังเธออีกรอบนะคะแอนแอนแอนอ่านอ่านอ่าน อ่านนิทานด้วยกันสุขใจ อยากจะรู้เรื่องราวเป็นไง เกิดอะไรที่ไหนกับใคร แอนแอนแอนอ่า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 นนิทานด้วยกันสุขใจ อยากจะถามเมื่อไหร่ทำไม สนุกไหมตั้งใจฟังเธอ แอนแอนแอนนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอ่าวันนี้พี่น้ำมีนิทานมาให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่านิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอะไร อ่านิทานเด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ยในภาพปก ใครอยากตอบต้องเปิดไมค์
ค่ะ
อ๋อน้องอันนาบอกว่าน้องอันนาเห็นช้างคนอื่นเห็นอะไรอีกคะ
เห็นบ้าน
เห็นบ้านอ่าเดวิดบอกเห็นบ้านใช่ไหมอ่ะคนอื่นเห็นอะไรอีกในนิทาน ก้อนเมฆอ่าเด็กๆเห็นตัวอักษรอะไรบ้างคะ
เป็นหน้าเป็นหน้าตายครับ
โอ้เห็นตัว
ชอช้าง
เห็นชอช้างเห็นตัวอะไรอีก
ผมเห็นตัวช้างครับ
สระอา
สระอาเห็นตัวอะไรอีก
เห็นช้างครับ บ้านครับ
งองู
ของเล่น
มีตัวอะไรอีกคะ
ตัวยักษ์
ออ่างยอยักษ์อ่ะตัวอะไรอีก
ยอยักษ์
โท
ตัวนี้ตัวอะไรนี่
ไม้โท
ไม่โท
โท
อ่า
ขอ
ชอชิง
สลัด
สระอีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย อ่าเด็กๆคิดว่านิทานของพี่น้ำจะชื่อเรื่องว่าอะไรดี ช้างอะไรนะ เขาทัก เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะตั้งชื่อนิทานของพี่น้ำว่าอะไรดี
โอ้ รถมาตอน มาเรียน
ฮะ
เออ
นิทานชื่ออะไรดีสวัสดีครับพี่ลิศ อ่าเดี๋ยวพี่น้ำจะบอกให้ว่านิทานของพี่น้ำมีชื่อว่าอะไรนิทานของพี่น้ำมีชื่อว่าช้างน้อยอั้นฉี่ อ่าดูหน้าสิคะช้างกำลัง มันกำลังแบบเหงื่อไหลเลยแสดงว่าช้างตัวนี้ปวดฉี่แน่เลยเรื่องนะคะโดยไพโรจน์ คงเกิด
ครูพี่แม ว
ภาพโดยจิตภาชื่นมุสิกานนท์
ครูพี่แมว
อ่านิทานเรื่องช้างน้อยอั้นฉี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทำไมช้างน้อยถึงอั้นฉี่เด็กมาฟังนิทานกัน อ่า ยามบ่ายลูกสัตว์เบิกบานสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสว้าวมีสัตว์อะไรบ้างคะไหนใครบอกพี่น้ำสิคะเปิดไมค์บอกสิ ว่ามีสัตว์อะไรบ้าง
ก็ มีช้างมีช้างกับ
โอ้มีช้างมีอะไรอีก
มีกับหมามีกับลิงมีกับสิงโตมี
มี โอ้
กระต่าย
อ๋อมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
สุนัขจิ้งจอกหมีกับลูก
สุนัขจิ้งจอกด้วย
ฮะ แม่
เม่นอ่าอ่ะปิดไมค์เลย
หนูรู้จักแม่ด้วย
ค่ะอ่ะ ช้างลิงสิงโตพร้อมหน้า กระต่ายก็มาตามที่นัดไว้ จิ้งจอกหมีน้อยเม่นน้อยโบกมือย้อยๆมองเห็นแต่ไกลเอ๊ะสัตว์พวกนี้เขานัดมาทำอะไรกันนะ โอ้ไม่รู้เขานัดกันมาทำอะไร คะ อ่า เดินมาเหงื่อไหลใครย้อยดื่มน้ำสักหน่อยชื่นใจชื่นใจ ช้างน้อยดื่มจนพุงกลางเพื่อนเพื่อนดื่มบ้างชื่นอกชื่นใจอ่าพอเดินมาเหนื่อยบรรดาสัตว์น้อยก็พากันดื่มน้ำเพราะว่าเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูต่อนะ สิงโตชวนเล่นซ่อนหา เพื่อนเพื่อนยิ้มล่าชอบอกชอบใจ โอ้สิงโตก็ชวนสัตว์บรรดาเจ้าสัตว์น้อยมาเล่นซ่อนหากัน จิ้งจอกต้องปิดตาก่อน เพื่อนเพื่อนรีบซ่อนตามแนวพุ่มไม้ จิ้งจอกปิดตาแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อนเพื่อนวิ่งไปซ่อน สัตว์ตัวอื่นวิ่งไปซ่อนกันหมดเลยเห็นไหมลิงลิงซ่อนอยู่ตรง ในพุ่มไม้ใช่ไหมคะอ่า ดูสิ ผัดซ่อนแล้วผัดกันหาส่งเสียงเฮฮาสนุกสนานอ่าตอนนี้ในภาพนี้ใครเป็นคนหา ใครกำลังปิดตาเป็นคนหาคะ
จิ้งจอก
นี่นี่เห็นไหมนี่ ตัวอะไร ตัวอะไรหา
จิ้งจอก
จิ้งจอก
สิงโตไหมอ่ะ
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอกอ๋อ หา พี่แมวใครหาเนี่ย ใครหาอยู่ในภาพมันเป็นภาพ เอ สิงโตไหมสิงโตกำลังปิดตาอยู่ใช่ไหมอ่ะแสดงว่าสิงโตเป็นคนหา สัตว์ตัวอื่นก็ไปแอบหมดเลยใช่ไหมคะเล่นกันไม่เหนื่อยไม่หน่ายลืมหิวกระหายติดอกติดใจโอ้เจ้าสัตว์พวกนี้กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยจนจนไม่ไม่ไม่แบบไม่เหนื่อยเลยน้ำก็ไม่หิวเพราะว่ากำลังสนุกเลยใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะใครยังไม่ปิดไมค์นะ ต้นรักปิดไมค์หน่อยครับ อ่าเรามาดูกันต่อ อุ้ยเด็กๆช้างน้อยกำลังเป็นอะไร เหงื่อไหลเลยเหมือนภาพหน้าปกเมื่อกี้เลย กำลังสนุกเต็มที่ช้างน้อยปวดฉี่โอ้ยอั้นไว้อั้นไว้ ถ้าขืนไปฉี่ตอนนี้ก็อดเล่นซีอั้นไว้อั้นไว้โอ้โหเจ้าช้างน้อยปวดฉี่มากเลยแต่ไม่ยอมไป ไปฉี่ อั้นไว้เพราะว่ากลัวไม่ได้เล่นใครเป็นบ้างคะเวลาเล่นอยู่ใครไม่ยอมไปฉี่บ้าง โอ้พี่นาว่าต้องมีเด็กหลายคนแน่เลยที่ว่าเวลาเล่นแล้วไม่ยอมไปฉี่อ่ะเรามาดูกันสิช้างน้อยจะทำยังไงต่อ พอถึงตอนเย็นเสร็จเล่นเสร็จกลับบ้านช้างน้อยรนลานไปฉี่เร็วไว แย่แล้วแย่แล้วไปฉี่ไม่ทันปวดเกินจะตะกลั้นฉี่ลาดทันใดเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ เกิดอะไรขึ้นคะ เห็นไหมหายหมดเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ช้างน้อยฉี่ราดเต็มบ้านเลยทีนี้ เพราะว่าอะไรทำไมช้างน้อยถึงฉี่ราดไหนใครบอกพี่น้ำได้บ้างเปิดไมค์บอกหน่อยเร็ว ทำไมช้างน้อยถึงฉี่ราด
เพราะว่าช้างน้อยอั้นฉี่
เพราะว่าช้างน้อยอั้นฉี
โอ้พอช้างน้อยอั้น่ฉี่ตอนที่ว่าปวดฉี่ช้างน้อยไม่ยอมไปฉี่ก็เลยฉี่ราดเลย
ว่าช้างน้อยอั้นฉี่
ใช่แล้วค่ะอ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ยามบ่ายของวันต่อมา ลูกสัตว์เลิงล่านัดพบกันใหม่
ยีเล่
ตอนบ่ายอากาศร้อนร้อนดื่มน้ำกันก่อนดีไหมดีไหมอ่าพอเช้าวันต่อมาบรรดาลูกสัตว์ก็นัดกันมาเล่นอีกใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ แต่เจ้าช้างน้อยเนี่ยไม่ยอมดื่มน้ำเพราะว่าเมื่อวานช้างน้อยดื่มน้ำไปเยอะก็เลยปวดฉี่ใช่ไหมสัตว์ตัวอื่นก็พากันดื่มน้ำน้ำใสเย็นฉ่ำชื่นอกชื่นใจ ช้างน้อยไม่อยากปวดฉี่เหมือนวันก่อนนี้เลยไม่สนใจเจ้าช้างน้อยกลัวจะปวดฉี่เหมือนเมื่อวานเจ้าช้างน้อยก็เลยไม่ยอมดื่มน้ำเอจะเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อช้างน้อยไม่ยอมดื่มน้ำลูกสัตว์สนุกสนานวิ่งเล่นเบิกบานล่าเริงสดใส เล่นกันไม่เหนื่อยไม่นายลืมหิวกระหายติดอกติดใจ เอแต่เด็กๆดูหน้าช้างน้อยสิคะ เกิดอะไรขึ้นกับช้างน้อยอีกหน้าเหงื่อไหลอีกแล้วสัตว์ตัวอื่นกำลังวิ่งเล่นกันสนุกสนานเลย
คุณครูตอบ ว่า
ปวดฉี่อีกแล้วเหรอ แย่แล้ว
น้อง ทำอะไร
เกิดอะไรขึ้นกับช้างน้อย
ทำไมทำเรียนเรียน
ช้างน้อยไม่สบาย หน้ามืดตาลายเล่นต่อไม่ไหว จิ้งสิงโตจิ้งจอกช่วยที ลิงน้อยแม่นหมีกระต่ายอยู่ไหน อุ้ยช้างน้อยไม่สบายแล้วทำยังไงดีนะ สิงโตจิ้งจอกก็พากันมาช่วย เอจะทำยังไงช้างน้อยเป็นอะไรนะ กระต่ายรีบช่วยพัดวี สิงโตเม่นหมีตักน้ำมาให้ ค่อยๆดื่มน้ำหน่อยจ้ะไม่เป็นไรนะเพื่อนๆปลอบใจอ่ะเพื่อนๆก็พากันมาช่วยช้างน้อยใหญ่เลยช้างน้อยก็นอนไม่สบายอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมคะ
คุณครู เนี่ยหนูอยากไปโรงเรียนแล้ว
อ่ะน้องบัวฟังก่อนปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวให้พูดกับพี่แมวนะคะ อ่าเพื่อนๆกำลังวิ่งมาเห็นไหมเจ้าสิงโตรีบวิ่งไปเอากระติกน้ำเจ้าเม่นก็รีบวิ่งมา ลิงก็ถือใบไม้มาช่วยพัดวีให้กับช้างน้อยเพราะว่าช้างน้อยไม่สบายอ่า ได้ดื่มน้ำเย็นชื่นใจลูกช้างยิ้มลื่นขอบใจขอบใจ เพื่อนเพื่อนพากันโล่งอกหายตื่นตระหนกค่อยยิ้มแย้มได้อ่า พอลูกช้างเจ้าช้างน้อยได้ดื่มน้ำเย็นเข้าไปเนี่ยช้างน้อยก็หายใช่ไหมคะโอ้เพื่อนๆก็พากันโล่งใจเลยว่าโอ้ช้างน้อยไม่เป็นอะไรแล้วเย่เย่เย่ อ่ะเรามาดูกันต่อ บ่ายนี้ลูกสัตว์นัดกันเหมือนทุกๆวันที่ใต้ร่มไม้ มาดื่มน้ำกันให้ชื่นฉ่ำใจ อ่าวันนี้นัดกันมาใหม่แต่ ก่อนที่จะเล่นก็มาดื่มน้ำกันใหม่อีกนะคะวันนี้ลูกช้างดื่มน้ำไหมคะ อ๋อเมื่อวานลูกช้างไม่ยอมดื่มน้ำเพราะว่ากลัวปวดฉี่แต่วันนี้ลูกช้างดื่มน้ำแล้วเพราะว่าเมื่อวานใช่ไหมคะไม่ยอมดื่มน้ำก็เลยไม่สบายเป็นลมไปเลยอ่า มันดื่มน้ำให้พอดีโรคภัยไม่มีสดชื่นแจ่มใส ตอนเล่นถ้าเกิดปวดฉี่อย่ามัวรอรีไปฉี่เร็วไวอ่าเห็นไหมเขาบอกว่าเวลาเราเล่น ถ้าเด็กๆปวดฉี่เหมือนลูกช้างเหมือนช้างน้อยเด็กๆก็ต้องรีบไปฉี่อย่าอั้นฉี่เอาไว้นะคะ ลูกสัตว์สนุกสนานเล่นกันเบิกบานล่าเริงสมวัยอ่าสัตว์น้อยก็หลังจากที่ดื่มน้ำแล้วก็เล่นกันแบบมีความสุขมากมายเลยอ่านิทานของพี่น้ำจบแล้ว ตบมือให้หน่อยค่ะนิทานจบแล้ว เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ อ่ะเด็กๆเปิดไมค์ได้นิทานสนุกไหมคะ สนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
อ่ะสนุกค่ะอ่าเมื่อกี้เราฟังนิทานไปแล้วนิทานชื่อว่าอะไรแล้วไหนใครบอกได้บ้างเอ่ย
ลูกช้างอั้นฉี่
อ๋อช้างน้อยอั้นฉี่ใช่ไหม อ่ะแล้วในนิทานมีอะไรบ้าง
ช้างอั้นฉี่
เด็กๆเห็นสัตว์อะไรบ้างคะในนิทานไหนบอกพี่น้ำดูซิ
ช้าง
อ่าน้องอนาบอกน้องอนาเห็นช้างมีสัตว์อะไรอีกนิทานเมื่อกี้เด็กๆเห็นสัตว์อะไรบ้างบอกหน่อยได้ไหมคะ
เปิดฝาแล้ว
เห็นช้างค่ะมีตัวอะไรอีก
สิงโต
สิงโตมีกระต่ายโอ้มีตัวอะไรอีกนะ
กระรอก
กระรอก อ่าแล้วเมื่อกี้ในนิทานเกิดอะไรขึ้นเด็กๆจำได้ไหมคะ
ลูกช้างอั้นฉี่
ทำไมลูกช้างถึงอั้นฉี่
เพราะว่าไม่ยอมไปฉี่
เพราะว่าไม่ยอมไปฉี่อ๋อแล้วทำไมลูกช้างถึงไม่ยอมไปฉี่คะ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจโอ้น้องอนาบอกว่าขี้เกียจอ่ะแล้วคนอื่นนะคะ ทำไมลูกช้างถึงไม่ยอมไปฉี่น้องฟาง
หวงเล่น
ห่วงเล่นโอ้ลูกช้างห่วงเล่นก็เลยไม่ยอมไปฉี่ใช่ไหมคะแล้วเกิดอะไรขึ้นพอลูกช้างไม่ยอมไปฉี่เกิดอะไรขึ้นคะ
ห่วงเล่น
ใจล่า
ฉี่ราดโอ้ แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกไหนใครจำได้ไหม
ปวดท้อง
โอ้ลูกช้างปวดท้องทำไมลูกช้างถึงปวดท้อง
เพราะว่ามันไม่ยอมไปเที่ยว
มันไม่ยอมไปเยี่ยวโอ้ลูกช้างไม่ยอมไปเยี่ยวพอมาอีกวันต่อมาใช่ไหมเพื่อนๆกินดื่มน้ำหมดเลยแต่ลูกช้างดื่มน้ำไหมคะ ไม่ดื่มลูกช้างก็เลยปวดท้องแล้วเพื่อนๆของช้างทำอะไร พอลูกช้างปวดท้องเพื่อนๆของลูกช้างทำยังไงคะ
บอก
อะไรนะ
มาช่วย
โอ้มาช่วย มีสัตว์อะไรมาช่วย เพื่อนๆมาช่วย เพื่อนๆมาช่วยทำอะไรบ้าง
ก็หายแล้ว
คะ เพื่อนๆช่วยเอาใบไม้มาพัดใช่ไหมแล้วก็เอาเอาน้ำมาให้ลูกช้างกินแล้วลูกช้างหายไหมคะ พอลูกช้างได้ดื่มน้ำแล้วลูกช้างหายปวดท้องไหมเอ่ย
หายค่ะ
อ๋อพอลูกช้างได้ดื่มน้ำแล้วลูกช้างก็หายปวดท้องใช่ไหมคะอ่า แสดงว่าน้ำเนี่ยสำคัญต่อลูกช้างไหม
ค่ะ
สำคัญสำคัญต่อเด็กๆไหมคะ
แต่ว่า
โอ้แสดงว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญต่อเด็กๆต่อทุกคนต่อสัตว์ต่ออะไรทุกทุกอย่างเลยใช่ไหมคะถ้าเราไม่ดื่มน้ำถ้าเด็กๆไม่ดื่มน้ำเด็กๆก็จะปวดท้องเหมือนลูกช้างใช่ไหมคะอ่าแล้วเวลาเด็กๆเล่นอยู่เด็กๆปวดฉี่เด็กๆควรจะทำยังไงคะ
รีบไปฉี่
ใช่แล้วรีบไปฉี่ถ้าไม่รีบไปฉี่ก็จะฉี่ราดเหมือนลูกช้างเลยใช่ไหมคะอ่าวันนี้นิทาน นิทานของพี่น้ำจบแล้วสนุกไหมคะถ้าใครสนุกตบมือให้พี่น้ำหน่อย โอ้ โอ้ยใส่สติกเกอร์กันใหญ่เลย <laughs> อ่านิทานจบไปแล้วนะคะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้เรามาร้องเพลงอะไรเอ่ย
ใจกับโคพี่นะ
เพลงพบกันวันใหม่แล้วเราอ่าเดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันอ่านั่งตัวตรง อ่า หนึ่งสองสาม เลิกเรียนหมดเวลาแล้วพวกเราสดชื่นเฮฮา ขอบคุณทุกช่วงเวลาสวัสดีจ้าพบกันวันใหม่สวัสดีจ้าพบกันวันให เลิกเรียนหมดเวลาแล้ว พวกเราสดชื่นเฮฮา ขอบคุณทุกช่วงเวลา สวัสดีจ้าพบกันวันใหม่ สวัสดีจ้าพบกันวันใหม่